ค่ะ สวัสดี ชาวช่องทุกคน ชาวช่อง Chaonon ทุกคนนะคะ ก็อีกไม่นานเราก็ต้องโบกมือลา เกม 360 องศา mobi สงครามวังหลังกันแล้วในวันที่ 25 มกราคม 2022 นี้นะคะ เกมนี้ก็จะปิดตัวลงอย่างเป็นทางการเนาะ ก็ คุณเล่นมานานนะ เล่นมานานมากนะ แต่แบบ ได้ยินข่าวว่าเขาจะอัปเดต patch แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเลย ในส่วนของเนื้อเรื่อง บทที่ 12 เราก็ คงจะ เคลียร์ได้แค่ part เดียวเท่านั้น อย่างอื่นก็ ไม่ได้เคลียร์นะ เพราะงั้น สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือ มาทำความรู้จัก ตัวละครที่เหลืออยู่ที่เราค้างเอาไว้ ให้ครบ จริงๆก็ใจหายนะ แบบฉันเติมไปไม่ใช่น้อยๆเลยนะ แฟชั่นอะไรในนี้ก็ว่าจะตามเก็บตาม ลองตัดดูก็ ยังไม่ได้ทำเลย มันอยู่ไหนวะ บันทึกวางหลัง โอเค ที่เราเคลียร์ไปเป็น สิ้นหวังมู่เป่ยซีกับ กุ้ยเหริน หวงฟูหลงเนาะ ตอนแรกเราก็ อัพจาก เราก็ว่าจะไล่จากขวาไปซ้าย แต่จู่ๆลำดับมันก็เปลี่ยนไป ดังนั้น ในวันนี้เราก็กะเคลียร์ให้เสร็จภายในวันเดียวอะนะ เพราะช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ จริงๆว่างแหละ เพราะว่า ไม่มีงานทำนะ คนไม่มีงานทำก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ค คลิปแป๊บหนึ่งนะคะว่าถึงไหนแล้ว โอเค เป็น โอ้โห อัพล่าสุด อัพ part ของห่วงฟูหลง 1 ปีที่แล้ว ส่วน <laughs> แล้วก็อัพไป part บทที่ 12 part 1 เมื่อ 3 เดือนก่อน ยังจะคาดหวังให้มีใครติดตามช่องอีกเหรอ <laughs> ถามจริง อ่ะ งั้นก็มาเรียงลำดับจากซ้ายไปขวาละกันนะ ก็มาที่องค์หญิง มู่ซีเว่ยนะ ผู้ที่ครอบครองดวงใจตัวละครหลักของเรา มา แล้วเดี๋ยวเรากูจะกดเยี่ยมชมเหรอ มันไม่ได้กดเนื้อเรื่องเหรอ ตายแล้วไม่ได้เล่นนาน แต่เดี๋ยว เอาไม่ได้กดถูกอยู่เหรอ ถูกไหม ไม่ถูกเหรอ มันต้องเป็นเยี่ยมชมหรืออะไร เอ้า เดี๋ยว มันใช่ตรงนี้ไหมอ่ะ เดี๋ยว เปิดคลิปแป๊บนึงนะ
เมื่อกี้ก็ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อ ของได้เยี่ยมเยือน
โอเค กดเยี่ยมชมแล้วไงต่อวะ ขออนุญาตดูคลิปแป๊บนึง
ซึ่งไม่ได้มาตรงนี้นานมาก
เยี่ยมชมแล้วก็ อ๋อ กดรายละเอียดนะ มันก็อันเดียวกันนี่หว่า ถูกแล้ว ถูกแล้ว
เล่น
ความลืมไม่ได้กดเข้าปีนึงอะ ขอโทษ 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 โอเค อ่ะ มา แนะนำ โอเค มา มีชื่อเสียงบทแรก องค์หญิงท่านจะมาที่ศูนย์แพทย์ทำไมหรือครับ ข้าได้ยินมาว่าตอนที่ข้าป่วยแพทย์หลวงฉือเป็นคนช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าจึงมาเพื่อขอบพระคุณท่าน องค์หญิงไม่ต้องเกรงใจขอรับการรักษาโรคขององค์หญิงไม่ได้มีแค่กระหม่อมหรอกขอรับ แพทย์หลวงฉือพูดเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรหรือ ยาที่องค์หญิงทานเป็นยาชนิดใหม่ บ่าวกำลังอยากลองยาอยู่ แต่นายท่านหลานเย่กังวลว่า บ่าวจะเกิดเรื่องก็เลยขวางไว้ เจ้าหมายความว่านายท่านหลานเย่ได้ลองยาแล้วหรือ ใช่ขอรับ โอ้โห โคตรพระเอก ถ้าอย่างนั้นเท่ากับว่าองค์หญิงอย่างข้าเป็นหนี้บุญคุณเขาหรือ องค์หญิงขอรับ มันไม่สำคัญขนาดนั้นหรอกขอรับ ไม่ได้ องค์หญิงอย่างข้าไม่ชอบเป็นหนี้บุญคุณใคร เขาต้องการเงินหรือไม่ หรืออยากให้เลื่อนตำแหน่งหรือไม่ หรืออะไรข้าก็ทำให้ได้หมด เราคู่กับป่วยเฟิงได้ไหมอะ <laughs> นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการเว้ย องค์หญิงนายท่านหลานเย่ไม่ใช่คนแบบนั้น หันมามองนางกำนัลเจ้าเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับคนนั้นหรือไม่ แน่นอนเจ้าค่ะ เขาเป็นน้องชายของฮองเฮาเหนียงเหนียง และยังได้รับความโปรดปลื้มจากฮ่องเต้มากเจ้าค่ะ อะไรนะ แล้วเขาหน้าตาดีไหม ดูถูก ดูถูก หน้าแดง บ่าวแค่มองเห็นไกลๆ ก็ไม่เห็นชัดมากเจ้าค่ะ หล่อ บอกเลยหล่อ ฉันปั้นเองกับมือ ถ้ามีโอกาสอยากพบนายท่านหลานเย่ เธอพบเธอก็จะตกหลุมรักฉันไง <coughs> โอ้ยคอแห้ง ฝนตกแล้ว หม่อมฉันไม่มีร่ม องค์หญิงหลบฝนก่อนนะเจ้าค่ะ หม่อมฉันจะไปเอาร่มมาให้เจ้าค่ะ เฮ้ย ฝนจะตกก็ตก เหมือนอากาศประเทศไทยแหละ นางกำนัลออกไปไม่นานถือร่มกลับมา เจ้าไปเอาร่มไม่ใช่หรือ ทำไมรีบกลับล่ะ หม่อมฉันเจอกุ้ยเหริน หม่อมฉันได้เจอกับกุ้ยเหริน องค์หญิงลองเดาว่าหม่อมฉันเจอกับผู้ใดอีกเพคะ เสด็จพี่ เสด็จแม่ หรือเหนียงเหนียง ไม่ใช่ เป็นลายท่านหลานเย่ หลานเย่ ยืนลมให้นายท่านหลานเย่ได้ยินว่าท่านกำลังหลบฝน กลัวท่านจะหนาวจึงยกร่มมาให้หม่อมฉันเจ้าค่ะ แล้วคนหายไปไหน กลับแล้วเพคะ มู่ซีเหวยถือร่มวิ่งตามไป ตามหลังมาองค์หญิงนี่ไม่ใช่ทางไปวังฉือหนิงเจ้าค่ะ ท่านเอาร่มมาให้ข้าแล้วเขาจะทำอย่างไร นายท่านนานเย่แข็งแรง องค์หญิงสุขภาพไม่ดีฝนตกลมแรง เรารีบกลับไปกันเถิดเจ้าค่ะ อยากให้ตัด part ไปที่ไอ้ตอนมีดาบแต่ไม่ใช่ดาบแต่ใช้มือต่อยอะ part บทไหนสักบทนี่แหละ ดูหน่อมแนมขึ้นมาทันที อย่าเร่งตรงหน้าคือประตูแล้ว อ้ยา ตกลงไปในบ่อน้ำ ดูเดินยังไงไม่ดูบ่อเนี่ย รีบเดินเข้าไปประคององค์หญิงเสื้อเปียกหมดแล้ว รีบตามหม่อมฉันกลับเถิดเจ้าค่ะ เห็นเงาคนออกจากวัง เกือบจะได้เห็นคนคนนั้นแล้ว มันต้องตามดูขนาดนี้เลยเหรอ ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนะคะ <coughs> บุญคุณช่วยชีวิต ท่านพี่เจ้าคะขอบพระคุณพี่ที่ขอให้เสด็จแม่อนุญาตให้ข้าได้ออกไปเที่ยว เจ้าก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดี ข้าเห็นวันนี้ดอกเบญจมาศบานได้สวยมาก คิดว่าเจ้าคงจะชอบ ในขณะนั้นมีดวงตาคู่หนึ่งจ้องมองมู่เป่ยเจียงจากที่มืด ธนูยิงโดนมู่เป่ยเจียง เว่ยเอ๋อชอบรู้เลยว่าเสด็จพี่รักเว่ยเอ๋อที่สุด วิ่งเข้ามา อันตรายหยุดก่อน วิ่งมาข้างๆ ดึงมู่ซีเหวยถอยไปข้างหลัง แหมพระเอกอีกแล้วนะจ๊ะ ธนูบินผ่านมากลัวจนหลับตาสนิท เป็นมือสังหาร มีมือสังหาร มือสังหารถูกจับองครักษ์หลวงลงมือมู่ซีเหวยและฮ่องเต้อยู่ในการป้องกันอย่างแน่นแฟ้น พักหนึ่งหลังจากเสียงวุ่นวายจบอะไรเนี่ย องค์หญิงท่านบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ ไม่เป็นไร มือสังหารอยู่ไหน จับมือสังหารได้หรือยัง จับได้แล้วเนื่องจากหลานเย่ต้าเหรินมาทันเวลา เว่ยเอ๋อกลับวังเร็ว ตั้งสติขึ้นมาเสด็จพี่ท่านมิเป็นไรใช่ไหมเจ้าคะ ทำไมถึงมีมือสังหารที่นี่ได้ มีคนกล้าดีนักกล้าลงมือกับข้า โชคดีที่มีหลานเย่ตรวจสอบได้ และเข้ามาในวังช่วยข้าได้ทัน เขามิเป็นไร ข้าต้องไปเยี่ยมเขา ห้ามมู่ซีเหวยเขาไม่เป็นไร มีแพทย์หลวงทรงช่วยบำบัด เจ้าไปที่นั่นมีแต่จะวุ่นวายไปอีก นั่นผัวสองของฉันนะ แต่ว่า แม้แต่ที่นี่ก็ไม่ปลอดภัย เจ้ารีบกลับวังเถิด อย่าให้เสด็จแม่ต้องกังวลเลย องค์หญิงไปเถิด แล้วจะมีโอกาสได้เจอกับนายท่านหลานเย่อีก โอ้ย เรานี่เป็นคนฮอตจริงๆจ้ะ วันนี้องค์หญิงแต่งตัวสวยมาก ทำไม ไม่ทราบว่าหลานเย่จะคิดแบบนี้เหมือนกันไหม องค์หญิงไม่ชอบงานเลี้ยง แต่วันนี้ดูกระตือรือร้นมาก อยากเจอนายท่านหลานเย่นี่เอง อย่าขัดจังหวะสิ ผมข้ายุ่งหมดแล้ว องค์หญิงป่วยอีกแล้วหรือ ไม่ไอนิดหน่อย ฉันว่าที่องค์หญิงป่วยบ่อยๆเนี่ย เพราะว่าใส่เสื้อผ้าลุ่มล่ามแล้วก็แบบฝุ่นเฟิ่นอะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่า พูดมั่วขนาดท่านยืนท่านยังยืนไม่ได้ อย่าไปเลย ข้าอยากจะไปเจอหลานเย่สักพักแล้วก็จะกลับ อะไรทำเพื่อผู้ชายขนาดนั้น นางกำนัลเตือนมู่ซีเหวยอยู่ในวังฉือหนิงพักผ่อนกินยาเสร็จอาการก็ดีขึ้น งานเลี้ยงสิ้นสุดหรือยัง สิ้นสุดแล้วองค์หญิง แล้วหลานเย่ล่ะ ไปแล้วหรือ บ่าวได้ยินมาว่านายท่านหลานเย่มาหาฮองเฮาเหนียงเหนียงไหมคะ ได้พวกเราไปด้วยกัน ไปไหน แม่มา เสด็จแม่ นางกำนัลบอกกับข้าหมดแล้ว ลูกกำลังป่วยอยู่ไม่ยอมพักผ่อนหรือ เสด็จแม่ ลูกอยากไปถวายบังคมฮองเฮาเหนียงเหนียงแล้วจะกลับทันที ถวายบังคม ข้าจำได้ว่าตั้งแต่ที่ลูกป่วย ก็ไม่มาที่วังคุณหนิงถวายบังคมอีกแล้วนะ เพราะฉะนั้นเหวยเอ๋อรู้สึกผิด งั้นให้เหวยเอ๋อไป ไม่ต้องรีถวายบังคมลูกกลับไปพักผ่อนเถอะ แพทย์หลวงฉือรบกวนเจ้าจับชีพจรให้องค์หญิงหน่อย พะยะค่ะเชิญองค์หญิงเข้าไปท่านในเถิด อยากจะเจอหลานเย่ยากขนาดนี้เลยหรือ นี่แหละ คนฮอตประจำราชสำนักนะ หาตัวยากนิดนึง ก็เธอไม่ได้กำหนดมาให้เป็นคู่ไง เป่ยเฟิงอะถูกกำหนดมาให้เป็นคู่ ทำไมวันนี้ค่ายองครักษ์ถึงมีนางกำนัลมากมาย ใช่ แปลกจริงๆ อีกอย่างมาเพราะท่านทั้งนั้น ฮะ ข้าเหรอ เมื่อกี้นางกำนัลให้เงินข้าและขอให้ข้า ต้องทำให้เจ้าอยู่ต่อให้ได้ มองไปยังทิศทางที่นางกำนัลทุกคนกำลังแอบมอง บ้า คนมันหลอกช่วยไม่ได้ ตอนนี้ในวังฉือหนิงมู่ซีเหวยกำลังแจกเงินให้นางกำนัล หนึ่งภาพวาด หนึ่งเหรียญเงิน ผู้ใดวาดภาพเหมือนหลานเย่มากที่สุด ข้าจะเพิ่มให้ องค์หญิงนายท่านหลานเย่ยังไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เสด็จแม่ไม่ให้ข้าไป ข้าเลยต้องทำอย่างนี้เพื่อให้ได้เจอเขา นางกำนัลกำลังวาดอะไรหรือ เจ้าดูสิภาพไหนเหมือนเขาที่สุด ใช่เพคะองค์หญิงภาพนี้เหมือนมากเพคะ นี่คือเขาหรือ องค์หญิงเคยเจอนายท่านหลานเย่แล้วหรือ วันนั้นนายท่านหลานเย่ต้องจับมือสังหาร สองคนก็ยังไม่ได้เจอกัน ตอนเจอปลอมตัวเป็นนางกำนัลแล้วออกข้างนอก เกิดเรื่องนิดหน่อย องค์หญิงท่านอยากจะปลอมตัวเป็นนางกำนัลออกไปนอกวังอีกหรือ แน่นอนข้าต้องตอบแทนบุญคุณที่เขาช่วยชีวิตข้าไว้ องค์หญิงถ้าไทเฮารู้เรื่องใหญ่เลยนะเพคะ กลัวอะไรเจ้าช่วยข้าหน่อย เสร็จแล้วข้าจะรีบกลับทันที ความขี้มึนนะเนาะ ไม่เป็นไรเพื่อผู้ชายเราทำได้เราเข้าใจเว้ย ที่ประตูค่ายองครักษ์นางกำนัลหลายคนอยากพบหลานเย่ <laughs> ทำตัวไม่ถูก ยืนอยู่ฝั่งหนึ่งนิ่งๆ นี่คือชะตากรรมความเจ้าเสน่ห์ของเจ้า ข้าจะห้ามได้อย่างไร เฮ้ย เดี๋ยว part หน้าเราจะเปลี่ยนชุดให้หลานเย่หล่อๆ <laughs> เฮ้ย คบกับเพื่อนเลวแล้ว ถอนหายใจทำไม มีอะไรให้ข้าช่วยหรือเปล่า นางกำนัลหันมาสีหน้าเปลี่ยนไป ถ้าเจ้าโดนกลุ่มผู้ชายล้อมรอบเจ้าคงไม่สนุกหรอก ที่แท้เจ้าเสียใจเพราะเรื่องนี้นี่เอง โบกมือให้นางกำนัล นายท่านหลานเย่เบื่อแล้ว ไปเถอะ เหล่านางกำนัลแยกย้ายกันไปหมด ทำไมพวกเขาเชื่อฟังเจ้ามากนัก มีด้วยหรือเปลี่ยนหัวข้อทันทีเดินเข้าไปดึงเอาไว้ เจ้ามานี่หน่อย ข้ามีเรื่องจะบอก ขอบพระคุณท่านที่ช่วยเหลือหลานเย่ จะจดจำบุญคุณนี้ไว้ ไม่ต้องเกรงใจ เรื่องนิดเดียวเอง อย่าลืมตอบแทนบุญคุณข้าก็พอ เรื่องเล็กน้อยหรือ <laughs> ความอยู่ในดงผู้หญิงอะเนาะ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเป็นคนช่วยเหลือองค์หญิงเจียหรู ท่านดีกับข้ามาก ก็เท่ากับว่าเจ้ามีบุญคุณกับข้าด้วย เจ้าเป็นนางกำนัลของวังชือหนิงหรือ ดูไม่ออกได้ยังไงวะ ยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย เจ้าถามเยอะทำไม ข้าก็แค่อยากจะถามว่าเจ้าคิดว่าองค์หญิงเจียหรูเป็นอย่างไรหรือ แน่แน่ วันนั้นในสวนดอกไม้พระราชวังยังไม่ทันได้มอง แต่ได้ยินว่าองค์หญิงได้รับความรักใคร่จากฮองเฮามาก จากไทเฮามาก คงจะเป็นคนที่สง่างามมากแน่ เบะปาก สง่างามใจดี เจ้าชอบคนสง่างามหรือ ฮะ ก็เปล่านะ ถ้าเช่นนั้นดีมากวันมะรืนเวลานี้ข้าจะรอเจ้าที่นี่ ข้ามีเรื่องอยากจะบอกเจ้า มองมู่ซีเหวยออกไป เด็กหญิงตัวน้อยกระตือรือร้นแบบนี้ตลอด นอกลับมาเขานอ เว่ยเอ๋อทำไมวันนี้ถึงมาตำหนักหยางซิน เว่ยเอ๋อคิดถึงท่านพี่ก็เลยขอเสด็จแม่มาเจอ เด็กน้อยเอ้ย เดี๋ยวนี้ปากเก่งขึ้นมากนะ เรื่องเมื่อกี้น้องคิดเองนะ และยังใช้ข้าเป็นข้ออ้างอีก ท่านพี่ฉลาดจริงๆ หลอกท่านพี่ไม่ได้เลย ฮ่องเต้พะยะค่ะ นายท่านหลานเย่มาขอพบพะยะค่ะ หลานเย่ มองมู่ซีเหวยแล้วสงสัย ทำไมหรือ วันนี้หลานเย่ก็มา สองคนจะได้เจอกันแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้เจอท่านพี่ ท่านพี่ปิ่นปักผมน้องหายไปไหนแล้ว มู่ซีเหวยแกล้งหารอบๆหลบหลังเสาไม่ยอมออกมา เว่ยเอ๋อหาเจอหรือยัง ใกล้แล้ว ท่านพี่ไม่ต้องเป็นห่วงน้องหรอก หรือว่าเว่ยเอ๋อเขิน ไม่เป็นไร เรียกหลานเย่เข้ามาในตำหนัก พะยะค่ะ มันมีบทไหมไม่มีใช่ไหม หรือต้องกด อ๋อ กด โอ้กด ขอให้ฮ่องเต้อายุยืนหมื่นปีพะยะค่ะ เรื่องที่ข้าให้เจ้าไปตรวจสอบได้ความคืบหน้าหรือไม่ ทูลฮ่องเต้งานเป็นไปได้ด้วยดี องค์หญิงไม่ออกไปข้างนอกหรือ วันนี้ข้าไม่ได้แต่งหน้า จะเจอเขาได้อย่างไร โอ้ย หน้าสดมาเหรอลูก มุมนี้ท่านพี่ดูหล่อมาก หมายถึงเราใช่ไหมหล่ออะ องค์หญิงท่านหัวเราะแบบนี้เป็นชั่วโมงแล้วนะเพคะ นางกำนันเอาอะไรให้กินหรือเปล่าเนี่ย มีอะไรหรอ ตอนหลบหลังเสามองนายท่านหลานเย่ ไม่เห็นท่านบ่นว่าเหนื่อยเลยเพคะ เพราะตอนที่หลานเย่กับท่านพี่คุยงานดูหล่อมาก ท่านพูดมา100 ครั้งแล้วนะเพคะ อะไรมันจะลงขนาดนั้นวะ ข้ากับท่านพี่นัดเจอกันพรุ่งนี้ข้าจะแต่งตัวให้สวยๆแล้วบอกกับท่านพี่ว่า องค์หญิง ไม่สบายแล้ว ชื่อหลงย่วนโดนเรียกเข้าเฝ้าในวังไทเฮาหลิงลั่วนั่งข้างๆ แพทย์ฉืออาการของเว่ยเอ๋อเหตุใดจึงแย่ลงทุกวันหรือ นี่คือ แพทย์ฉือมีสิ่งใดก็พูดออกมาเถิด ทูลไทเฮา เมื่อตอนตั้งครรภ์องค์หญิงไทเฮาเคยโดนยาพิษ ถึงแม้ว่าจะได้รับการรักษาแล้ว แต่องค์หญิงอยู่ในครรภ์ก็เกิดมาพร้อมพิษพะยะค่ะ กระหม่อมไร้ความสามารถเกรงว่าตอนนี้ สารพัดยาสารพัดอะไรอะไรสามพาได้เข้าไปทั่วอวัยวะขององค์หญิง คงยากที่จะทนได้ถึง10 ปีพะยะค่ะ อะไรนะ อีกแค่10 ปีเองหรือ แพทย์ฉือไม่มีวิธีรักษาได้หรือ ทูลไทเฮาเหนียงเหนียง กระหม่อมได้แต่พยายามเต็มที่แล้วพะยะค่ะ ข้าทราบแล้ว จะออกใบสั่งยาเถิด พะยะค่ะ เว่ยเอ๋ออย่าท้อใจเลยนะ เดี๋ยวข้าจะทำทุกทางเพื่อรักษาให้ได้ ซ่อนทุกข์ไว้และมองหลิงรั่วพลางยิ้ม เจ้าค่ะ เว่ยเอ๋อเชื่อเสด็จแม่ เว่ยเอ๋อจะทานยาและพักผ่อนให้ดีนะเจ้าค่ะ สงสารน้องเนาะ น้องก็พยายามมีชีวิตแหละ แต่เรื่องโรคมันก็เป็นอะไรที่คุมไม่ได้เนาะ องค์หญิงอย่าเสียใจเลย ถ้ากลัวนายท่านหลายเย่จะทิ้งท่าน ท่านก็ขอให้ฮ่องเต้แต่งงานก็ได้นี่เพคะ ข้าไม่อยากให้ท่านพี่สั่งให้แต่งงาน ข้าไม่อยากรบกวนท่านพี่ แต่ว่าองค์หญิง เก็บเสื้อผ้าพรุ่งนี้ไม่ไปแล้ว องค์หญิง หรือว่าจะให้บ่าวไปบอกดีเพคะ ไม่ต้อง ข้าจะไม่เจอเขาอีก วันต่อมาเวลากับสถานที่นัดกับหลานเย่ องค์หญิงบอกว่าไม่อยากเจอเขาอีกแล้วไม่ใช่หรือเพคะ พูดเบาๆ เดี๋ยวเขาได้ยิน องค์หญิงท่าน อะไรเนี่ย ท่านกำลังป่วยอยู่ ถ้าไทเฮาทราบ ต้องว่าบ่าวแน่ๆเลยเพคะ รออีกสักพัก รอให้เขากลับแล้วเราค่อยกลับ คิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ถ้าไม่เห็นข้ามาก็กลับสิ เดินมาหาหลานเย่ เจ้าอยู่ที่นี่ทำไม ข้ากำลังรอคนหนึ่ง รอคน นานขนาดนี้แล้วคงไม่มาหรอก ใช่ ก็คงจะมีธุระ ไปเถอะ ข้ามีเรื่องอยากจะถาม ดึงหลานเย่ไปไกลๆ เฮ้ย ไอได้แล้ว องค์หญิงเพคะ เพื่อไม่ให้เขารู้ ท่านก็เลยห้ามไม่ให้ตัวเองไอ ไม่ดีต่อสุขภาพนะเพคะ ถึงจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอย่างไร ก็ไม่ถึง10 ปีหรอก องค์หญิง พวกเรากลับเถอะ สงสารน้องอะ เฮ้ย อ้าว นี่จะจบแล้วเหรอ?
อาหารยังอยู่ครบบนโต๊ะ องค์หญิง ข้าคิดถึง ผู้ใดบอกว่าข้าคิดถึงนายท่านหลานเย่ ยังไม่ได้พูด ยังไม่ได้พูดลูก บ่าวยังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นนายท่านหลานเย่ ก็ข้า บ่าวได้ยินมาว่าหลานเย่ใกล้จะออกจากวังไม่รู้กลับมาหรือไม่ อะไรหรือ เขาไปไหนทำไมจะไม่กลับมา หม่อมฉันไม่ทราบเจ้าค่ะ องค์หญิงลองไปถามเขาเองนะเพคะ เดี๋ยวข้าจะไปถามเขาเอง ถูกเจ้าค่ะ หม่อมฉันจะตามท่านไปเข้าเฝ้าไทเฮาเจ้าค่ะ เข้าเฝ้าเรื่องอะไรหรือ ตอนนี้เสด็จแม่เฝ้าสังเกตดีมาก แน่นอนว่าต้องปลอมตัวเป็นนางกำนัลหนีออกไปอยู่แล้ว มู่ซีเว่ยปลอมตัวเป็นนางกำนัลรีบมาค่ายองครักษ์ เห็นหลานเย่กำลังจะออกไป โถเอ้ย เจ้านี่เอง เจ้าไม่เป็นไรใช่หรือไม่ ทำไมวันนั้นเจ้าไม่มา ข้าเป็นห่วงมาก ข้าสบายดี เพียงแต่ว่าเจ้ามีธุระ เจ้านายมีธุระจึงออกมาไม่ได้ เช่นนั้นก็ดีแล้ว ได้ยินมาว่าเจ้าจะออกนอกวังไม่กลับมาอีกหรือ ไม่กลับมา ทำไมเป็นเช่นนั้น ข้าแค่ออกไปข้างนอก2-3 วัน นี่เจ้ากล้าหลอกข้าหรือ ถ้าเช่นนั้นข้าคงได้ยินมาผิด เจ้าจะไปไหนหรือ ไปนมัสการเพื่อนเก่าแก่คนหนึ่งที่เคยเป็นอั้นเหวยขององค์หญิงเจียหรู เจ้าก็อาจจะเคยเจอนะ อั้นเหวยของข้า ทำไมข้าไม่เห็นรู้เลย กอดอกหายใจแรง เฮ้ย เจ้าเป็นอะไรไป ไม่เป็นไร แค่เจ็บหน้าอก ให้ข้าไปส่งเถอะนะ ไม่ต้องหรอก หันหลังแล้ววิ่ง เจ้าไปแล้วต้องปลอดภัยนะ ข้าจะรอเจ้ากลับมา หลานเย่ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป เจ้าไม่ต้องทำอะไรให้ข้าทั้งนั้น ปล่อยให้ข้าแอบชอบเจ้าไปคนเดียวก็พอ <sighs> ทำไมน้องเป็นเด็กดีอย่างนี้ล่ะ มู่ซีเว่ยกลับวังชือหนิงถูกคนในวังล้อมรอบ ถึงทุกคนจะล้อมรอบได้ มู่ซีเว่ยก็มาถึงตำหนักได้ องค์หญิง องค์หญิงไม่ใช่ได้พบกับนายท่านหลานเย่แล้วหรือ ใช่ ข้าไปหานายท่านหลานเย่แล้ว นายท่านหลานเย่ว่าอย่างไร นายท่านออกไปนอกวังทำไม นายท่านหลานเย่ออกนอกวัง หรือว่านายท่านหลานเย่จะไม่กลับมาแล้วจริงๆ คงไม่ใช่หรอก มู่ซีเว่ยเหมือนฟื้นขึ้นมามองเหล่ากำนัลสายตาน่ากลัว นายท่านหลานเย่พรุ่งนี้จะไปออกตรวจ ข้าอยากตามไปแต่เขาไม่อนุญาต องค์หญิงยังไม่หายดี โปรดพักผ่อนเถิดเจ้าค่ะ รอตอนหายดีแล้วถ้าอยากไปเที่ยวกับนายท่านหลานเย่ก็แค่บอกเจ้าค่ะ ทำไมนางกังวลใจเช่นนี้ ตกลงกำลังปิดบังข้าเรื่องใด ใช่แล้วเมื่อกี้หลานเย่พูดถึงอั้นเหวย ทำไมข้ารู้สึกหงุดหงิดเช่นนั้น พรุ่งนี้ต้องแอบสะกดรอยตามหลานเย่ เพื่อดูว่าคนที่เขาเทิดทูนเป็นผู้ใด วันต่อมาฟู่ซีเว่ยหนีออกมาได้และยืนรออยู่หน้าประตูวัง นายท่านหลานเย่ นายท่านออกนอกวังเพื่อเซ่นไหว้น้องชายหรือ วันนี้ครบ100 วันข้าจะต้องมาเซ่นไหว้ วันนี้ถึงกะของกระหม่อมไม่มีเวลาไปขอให้นายท่านหลานเย่ทำแทนกระหม่อมครับ แต่ก่อนทุกคนอยู่ค่ายองครักษ์ด้วยกันข้าเข้าใจ ค่ายองครักษ์ ตกลงคนนี้เป็นผู้ใด แพทย์ฉือก็มาแล้ว วันนี้ครบรอบ100 วันเสียเพื่อนเก่าก็ต้องมาแน่นอนขอรับ นี่คือสุสานของผู้ใดทำไมดูโดดเดี่ยวจัง แพทย์หลวงฉือรู้จักคนนี้หรือ ไม่ทราบยากับใบสั่งเขาเอามาฝากที่แพทย์หลวงฉือ ใช่ความปรารถนาของเขาช่วยคนที่เขารักหรือไม่100 วันก่อน ยาสมุนไพร คนที่แพทย์หลวงฉือช่วยไว้คือข้าไม่ใช่หรือ มันเป็นความปรารถนาของเขาแน่นอน แต่คนที่เขารัก ชื่อหลงย่วนยังพูดไม่เสร็จก็เห็นมู่ซีเว่ยเดินโซเซเข้ามา องค์หญิง เว่ยเอ๋อนึกถึงกัน หรือว่า องค์หญิงเจียหรู คำพูดของสองคนมู่ซีเว่ยไม่ได้ยิน เขาแค่มองหลุมศพด้วยความนิ่งเงียบคิดในใจ มองหลานเย่คนที่เจ้าเซ่นไหว้เคยเป็นอั้นเหวยขององค์หญิงเจียหรู เพื่อนเก่าของเจ้า กับใบสั่งยาเพื่อช่วยคนที่เขารักหรือ แต่ข้าคือองค์หญิงเจียหรูไม่ใช่หรือ แพทย์หลวงฉือช่วยไว้ตอน100 วันก่อนคือข้าไม่ใช่หรือ แล้วเขาเป็นผู้ใด ทำไมไม่มีผู้ใดเล่าให้ข้าฟังเกี่ยวกับคนนั้น ทำไมข้าจำอะไรเกี่ยวกับเขาไม่ได้เลย เอาหมดแล้วเหรอ สรุปใครอะ สรุปเขาเป็นใครเขา เอา หรือมันอยู่ในเนื้อเรื่องหลักด้วยเหรอ ทำไมฉันจำอะไรไม่ได้เลย อ่ะ ต่อไปเป็น ซินหวังมู่ไปเฟิงสามีอันดับหนึ่งของเรา มาก่อนอื่นก็ ขอตัด part ของมู่ซีเว่ยไว้เท่านี้แล้วเราไป part หน้าเราไปเปลี่ยนแฟชั่นกัน โอเค